เคยไหม รู้สึกเหมือนสมองมันหน่วงๆ คิดช้า ลืมง่าย ทั้งที่ต้องไม่ได้ทำอะไรมากกว่าทุกวัน ระวังนะครับ นี่อาจไม่ใช่แค่เหนื่อย แต่คือภาวะสมองล้า หรือ mental fatigue สภาวะที่สมองเราใช้พลังงานเกิน จนระบบประสาทเริ่มประท้วง นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยปารีสพบว่า เมื่อสมองล้า สมองส่วนหน้าหรือที่เรียกว่า anterior cingulate cortex จะทำงานช้าลง เราจึงไม่อยากคิด และเริ่มตัดสินใจพลาดง่ายขึ้น ยิ่งเราโฟกัสนาน พักน้อย นอนดึก หรือเครียดสะสม สมองก็เหมือนเครื่องยนต์ที่เปิดทั้งวัน แต่ไม่เคยพักเลย อาการที่มักเจอคือ โฟกัสไม่อยู่ เบลอ เหมือนมีหมอกในหัว บางทีก็หงุดหงิดง่าย ไม่อยากคุยกับใคร เหนื่อย แต่หลับไม่ลง นี่คือสัญญาณว่า สมองคุณต้องการพัก ไม่ใช่ต้องเร่งตัวเอง แล้วจะฟื้นยังไง เริ่มจากพักสายตา 5 นาทีทุกชั่วโมง ให้สมองได้รีเซ็ต อย่าทำหลายอย่างพร้อมกัน สลับงานหนักกับงานเบา ลองเดินเบาๆ หรือหายใจลึก 3 นาที จะช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองดีขึ้น ถ้ามีเวลาลองฝึกสมาธิวันละ 5 นาที เพราะงานวิจัยจาก Frontiers in Psychology บอกว่า มันช่วยเพิ่มความทนทานต่อความล้าได้จริง อย่าลืมเติมอาหารสมองด้วยนะครับ อย่างวิตามิน B1 B6 B12 วิตามิน C ธาตุเหล็ก และโอเมก้า 3 ช่วยให้สมองสร้างพลังงานได้ดีขึ้น ลดอาการเบลอ วิตามินไม่แทนการพักผ่อน ต้องดูแลควบคู่กันไป จำไว้นะครับ สมองก็เหมือนเครื่องยนต์ อย่ารอให้พังแล้วค่อยซ่อม เริ่มพักบ้าง หายใจบ้าง และเติมพลังให้ตัวเองตั้งแต่วันนี้ ถ้าคุณชอบแนวนี้ ฝากกดติดตามช่อง Healkaijai ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้คุณสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรในร่างกายตัวเองบ้าง คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปครับ